สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็พาคุณผู้ชมมาที่ร้านขายขนมไทยๆนะคะมีขนมไทยมากมายเลยทีเดียวมีขนมไทยอย่างหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะลืมเลือนไปจากความทรงจำแล้วหลายๆคนก็ไม่รู้จักนะคะนั่นก็คือขนมกงค่ะซึ่งเป็นขนมประจำเทศกาลเราจะทำขนมนี้ใช้ในเทศกาลออกพรรษานะคะในการทำบุญตักบาตรเทโวค่ะถ้าคุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องขนมไทยๆคือขนมกงนะคะติดตามจากรายการของเราค่ะ
ส่วนผสมของขนมกงนะคะก็แบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันคือแป้งชุบขนมกับตัวขนมค่ะสำหรับแป้งชุบนะคะก็จะมีส่วนผสมคือแป้งข้าวเหนียวสำเร็จรูปครึ่งกิโลค่ะแล้วก็มีมะพร้าวขูดนะคะครึ่งกิโลเช่นเดียวกันคั้นให้ได้กะทิสัก5ถ้วยไข่1ฟองนะคะ สำหรับวิธีทำนั้นก็นำแป้งข้าวเหนียวกะทิไข่มานวดรวมกันแล้วก็หมักทิ้งไว้1คืน ส่วนผสมของตัวขนมกงนะคะก็ได้แก่ถั่วเขียว1กิโลกรัมแป้งข้าวเจ้าสำเร็จรูปครึ่งกิโลน้ำตาลปี๊บ1กิโลกรัม ขั้นตอนการทำตัวขนมกงเนี่ยก็จะเริ่มจาก คั่วถั่วเขียวให้สุกค่ะแล้วก็กระเทาะเปลือกถั่วออกนำมาโม่ให้ละเอียด นำแป้งข้าวเจ้ามาคั่วให้สุกเคี่ยวน้ำตาลปี๊บให้เป็นยางมะตูม จากนั้นนะคะก็นำแป้งข้าวเจ้าถั่วเขียวน้ำตาลปี๊บเนี่ยนวดให้เหนียวเข้ากัน แล้วก็ปั้นให้เป็นกง ชุบแป้งที่หมักเอาไว้ นำลงทอดในน้ำมันที่ร้อน เมื่อขนมกงลอยขึ้นก็แสดงว่าสุกแล้วแหละนะคะ
ถ้าทำนมกงให้อร่อยนะเคล็ดลับนะต้องถั่วมากกว่าแป้งแป้งให้น้อยกว่าแล้วก็แก่กะทิให้ถึงกะทิหัวกะทิอ่ะ หัวกะทิเคี่ยวกับน้ำตาลเนี่ยนะแล้วต้องแก่หัวกะทิถึงจะอร่อย
คุณผู้ชมคะขนมกงนี่ก็เป็นขนมที่หารับประทานได้ยากมากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆสมัยนี้ก็เลยไม่รู้จักขนมกงกันถ้าคุณอยากจะลองทำขนมชนิดนี้ดูบ้างนะคะให้เด็กๆรับประทานเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าก็คงจะดีแหละค่ะเพราะเท่ากับเป็นการฟื้นฟูขนมไทยๆให้เด็กๆได้รู้จักนะคะใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ขอมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ก็แล้วกันนะคะวันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ